นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่
มาแล้วครับมาแล้วจอร์ดบูสลูกชิ้นทอดมาแล้วครับสดใหม่สะอาดถูกหลักอนามัยไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาไส้กรอกฮอทดอกและอื่นอีกมากมายพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดมาให้บริการถึงที่ได้ยินเสียงนี้แล้วเชิญที่หน่วยรถบริการเคลื่อนที่จอร์ดบูธจำหน่ายลูกชิ้นทอดมาแล้วครับสดใหม่สะอาดถูกหลักอนามัยไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาไส้กรอกฮอทดอกและอื่นอีกมากมายพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรลับเฉพาะมาให้บริการถึงที่ได้ยินเสียงนี้แล้วด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวายกมือดาบกวักมือเรียกหน่วยรถบริการเคลื่อนที่ของเราได้เลยนะครับหรือจะโทรหาเราได้ที่
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
0972406269
ดังดังข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหันหลังเถื่อก็มงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดง